ไม่ใช่อยู่ในเมือง ไม่มีทางคอนกรีต ไม่มีถนนที่ดี ประชาชนเจ้าของบ้านไปเลือกสวนไร่นามาเท้าก็เปื้อน แล้วก็ต้องล้างเท้ากันที่บ่อน้ำตอนนี้จะขึ้นเรือน ขึ้นเรือนก็จะเปื้อนอีกเขาจะมีกระถางล้างเท้านะครับ กระถางล้างเท้าใบนี้นี่ครับอายุประมาณหกสิบปีได้แล้วนะครับนะฮะทำด้วยซีเมนต์นะครับ เป็นอ่างขึ้นมานะครับ แล้วมีแท่นนะครับ เตี้ยนะครับ เตี้ยหน่อยนะครับ เตี้ยกว่ากว่ากว่าขอบนะครับ แล้วก็จะมีรู รูนี้ก็สามารถที่จะปล่อยน้ำออกได้นะครับ ปล่อยน้ำเขาก็ปิดปิดรู ปิดรูนี้เมื่อก่อนเขาใช้หน่อลำพูครับ หน่อลำพูก็คือรากลำพูนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ อัดให้แน่นแล้วใช้ดินเหนียวยา แล้วตักน้ำมาเทในนี้ประมาณสักสามสี่ปี๊บก็จะเต็มเต็มขอบอ่างนี้เลยนะครับ แล้วไอ้แท่นนี้มันจะจมอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาล้างน้ำไปแล้ว ล้างเท้าไปแล้วเขาต้องการจะขึ้นเรือน เขาก็มาล้างก็คือลงไปเหยียบในนี้นะครับ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อย แล้วก็ล้างล้างล้าง ไอ้นะไอ้ไอ้ขี้โคลนก็จะละลายน้ำไป เท้าก็สะอาด แล้วก็เดินขึ้นไปบนเรือนได้นะครับ ไอ้ขี้โคลนนั้นมันก็ที่มันติดเท้าที่ถูกละลายอ่าถูกน้ำล้างแล้ว มันก็อยู่ตามร่องเนี่ยครับ <coughs> ตามร่องเนี่ย <coughs> กระถางอันนี้นะครับตั้งอยู่กลางแดดนะครับ แดดก็จะส่องลงมา มันก็ฆ่าเชื้อโรคไปด้วยนะครับ แล้วโคลนในนี้พอถึงเวลาสักพักหนึ่งอะก็แล้วแต่โอกาสก็มาสักสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งขี้โคลนมันก็จะมากขึ้น เขาก็จะโกยขี้โคลนออก ขี้โคลนตัวนี้เป็นปุ๋ยที่ดีมากเลยครับ แล้วก็ล้างกระถางให้สะอาดขัดตะไคร่ออกให้หมด แล้วก็ปล่อยน้ำออกนะฮะ แล้วก็อุดแล้วก็เทน้ำใหม่ลงไป อันนี้ก็เป็นภารกิจของเด็กๆนะครับ ในอดีตคือผมเองกระถางใบนี้เป็นของที่บ้านเดิมผมเลยนะครับ ก็มีหน้าที่ในการสองสามอาทิตย์เนี่ยต้องมานั่งล้างตรงนี้ มาพ่อแม่ไม่ต้องใช้รู้ด้วยตัวเองเลยว่าต้องทำอะไรนะครับ เราก็ทำให้เราเห็นเนี่ยเห็นภาพต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับ นี่คือกระถางล้างเท้านะครับ อันดับต่อมาครับ เมื่อเด็กเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็ต้องต้องเป็นต้องมีเครื่องเล่นให้เด็ก เครื่องเล่นให้เด็กนั้นก็คือบางทีเด็กอาจจะต้องมีความเพลิดเพลินแล้วมีวิวัฒนาการ อันนี้ก็จับเด็กนะครับ อายุมาสักขวบหนึ่ง นะแปดเดือนเก้าเดือนก็ได้ละ หลังพอแข็งแล้วนะครับ ก็ใส่ไปในนี้ นี่ก้นเด็กนั่ง นี่ตัวเด็กใช่ไหมครับ แล้วนี่สิ่งที่เข็น แล้วมีล้อ แล้วมีตัวตัวพื้น ตอนนี้ก็จะมีลูก ลูกแก้วทำด้วยไม้เป็นสีสันต่างๆนะครับ นะ ให้เด็กเล่น แล้วเอาของเล่นวางตรงนี้ เด็กก็นั่งแล้วก็เล่นนะครับ พี่เลี้ยงก็เข็นไปเรื่อยๆ เพราะขณะนี้เด็กยังเดินไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้พวกนี้แล้ว เราลัดลัดขั้นตอนไปใช้ ที่เดินชนิดที่เรียกว่าเป็นพลาสติกมีล้อสิบกว่าล้อรอบๆเป็นวงกลมนะฮะ แล้วก็ให้เด็กไถไปเรื่อยๆ ถ้าเราคิดได้ครับว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ เด็กถีบทางขวา ถีบให้เขาขวาถีบนะครับ แต่ปรากฏว่ารถแทนที่จะไปทางซ้ายมันกลับไปทางขวาใช่ไหมครับ เพราะล้อข้างล่างเนี่ยมันตั้งเอาไว้ มุมไหนก็ไม่รู้ มันไปตามมุมของมัน ทำให้เด็กสับสน เด็กถีบขวารถไปทางขวา หรือบางครั้งถีบขวารถไปทางซ้ายหรือบางทีถีบขาเดิน ถีบขาเพื่อจะไปข้างหน้ารถกลับถอยหลัง หรือถีบจะให้เดินไปข้างหน้ารถกลับหมุนไปทางขวา มันควบคุมไม่ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับล้อข้างล่างที่มันจะอยู่ในมุมไหนเด็กสับสนหมดเลยครับนะฮะก็เลยทำให้เด็กนั้น ไม่มีการพัฒนาที่ถูกต้องนะครับแต่ถ้าใช้อย่างนี้แน่นอนกว่าเพราะว่าเด็กนั้น ไม่ได้เรียนรู้ในทางที่ผิดๆนะครับพอโตขึ้นมาแล้ว เขาก็จะใช้กระแตเวียนนะกระแตเวียนผมยังไม่ได้สร้างกระแตเวียนก็คือหมายความว่าเขาใช้หลักนะครับสูงประมาณสัก สัก ห้าสิบเซนไม่ถึงนะประมาณสักสี่สิบ สามสิบเซน นะ <coughs> ครับเป็นหลักปักไว้ในกับพื้นเลยแล้วเอาไม้ไผ่ที่เป็นก้องโป่งๆครอบลงไป แล้วก็มีด้ามจับออกมาแล้วให้เด็กจับ พอเด็กจับเสร็จมันก็จะล้อมไปข้างหน้าพอล้อมไปข้างหน้าเด็กก็ต้อง เรียนรู้ด้วยการก้าวเดินตามมือไป นะครับเดินตามมือไปก็ทำให้เด็กเดินเวียนไปทั้งที่เด็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยยังยืนไม่ได้เลยนะฮะยังยืนไม่ได้แต่จับแล้วจับกระแตเวียนเนี่ยนะครับก็สามารถจะประคองตัวแล้วเดินเป็นวงกลมไปได้ นั่นคือการพัฒนานะครับตัวนี้สำคัญมากอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้จะต้องกลับนำมาใช้นะครับพ่อแม่ต้องสร้างขึ้นมาและอีกชิ้นหนึ่งครับก็คือม้าโยกครับ ม้าโยกตัวนี้นะครับ เมื่อทำไปเป็นรูปเป็นม้านะครับเป็นคล้ายๆตุ๊กตาล้มลุกเด็กขึ้นขี่ได้นะครับจับให้แน่นแล้วก็โยก นะ ลักษณะของการโยกเนี่ยนะครับมันก็จะมีโยกหน้าโยกหลัง <coughs> เด็กเริ่มเรียนรู้แล้วว่าโยกหน้าโยกหลังต้องทำตัวยังไงสมองเริ่มสั่งการแล้วบางทีก็มีเอียงซ้ายเอียงขวาเด็กเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับโยกหน้าโยกหลังทำให้เด็กได้เรียนรู้นะครับ ถ้าเด็กได้มีการฝึกในเรื่องของ โยกหน้าโยกหลังเอียงซ้ายเอียงขวาทำให้กล้ามเนื้อของเด็กเนี่ย มันถูกสั่งการโดยสมอง และกล้ามเนื้อก็สามารถที่จะพัฒนาได้ ถูกต้องตามที่สมองสั่ง ทำให้บรรเทาการเป็นออทิสติก นะครับเรียกว่า แก้ไขปัญหานี้ได้ปัจจุบันเราเห็นไหมครับว่ามันมีหน่วยงานของราชการหลายหน่วยเช่นเอาม้ามั่งเอาควายมั่งมาให้เด็กขึ้นไปนั่ง แล้วก็พี่เลี้ยงก็จูง แล้วก็ทำให้เด็กนั้นมีอารมณ์ มีอารมณ์ที่ดีขึ้นเป็นการพัฒนาสมองขึ้น แต่ตอนนั้นมันช้าไปแล้วเพราะว่าเราไปไปแก้ปัญหาตอนเด็กโตแล้วนะครับ แล้วเด็กพวกนี้นะครับกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนั่งบนม้าก็หลังค่อมนะฮะแต่ถ้ามาได้มีการฝึกแบบนี้นะครับมันจะพัฒนาตั้งแต่เด็กเลยนะครับกล้ามเนื้อเม็ดแรกกล้ามเนื้อชิ้นแรกถ้าสร้างขึ้นมาแล้วมันก็จะถูกสร้างต่อไปแต่ถ้ามันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วมันก็ยากครับที่จะจะไปสร้างขึ้นมา มาได้นะครับอันนี้ก็กลับไปใหม่นะครับนะภูมิปัญญาท้องถิ่นต้องรื้อฟื้นกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอันดับต่อมาผมก็จะให้ดูถึงครกนะครับครกตำข้าว อันนี้เป็นครกเก่านะครับนะฮะก็คงเป็นหลายเป็นร้อยปีมาแล้ว อันนี้ก็คือสากเป็นสากตะลุมพุกนะครับ ก็เป็นลักษณะที่เห็นนะครับเป็นขอนเป็นไม้เป็นเสายาวประมาณห้าสิบหกสิบ นะฮะแล้วแต่น้ำหนักว่าเขาต้องการจะตำอะไรนะครับแล้วก็เอาสิ่งที่ของที่ใส่ลงไปเป็นพวกข้าวแล้วก็ตำแล้วก็ยกขึ้นมานะฮะแล้วก็ทุบตีลงไปโป๊กลงไปนะฮะเพราะฉะนั้น เวลายกสากเลยครับถ้ายกคนที่เต็มตำเป็นเนี่ยเขาต้องเอาไปจับใกล้ๆแล้วก็ยกขึ้นมาเนี่ยนะ พอยกขึ้นมาเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาพอยกมาก็ลูดมือลงมาพอลูดมือลงก็ปล่อยโป๊กออกไปมันจะแรงมากถูกไหมครับถ้าเรายกตรงนี้มันยกไม่ขึ้นแล้วครับเนี่ยมันยกไม่ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องให้มันได้จังหวะนี้ตำ โป๊กปล่อยมือลากมาแล้วก็ โป๊กลูดมือเข้ามาลูดมือเข้ามาให้มันสากมันลงกระแทกแรงแล้วก็ลูดกลับไปแล้วก็ยกมันจะไม่เหนื่อยนะครับมันจะตำได้นาน แล้วครกนี่ก็เป็นประเภทนะครับถ้าครกไม้เนื้อแข็งเนี่ยก็ตำสิ่งที่มันแข็งๆถ้าครกไม้เนื้ออ่อนก็ตำอ่อนๆตำถงตำถั่วเนี่ยใช้ครกที่เป็นไม้ ไม้สักได้แต่ถ้าเป็นตำข้งตำข้าวเนี่ยต้องใช้ครกที่ทำจากต้นไม้ตะเคียนครับมันถึงจะมันถึงจะ มีประสิทธิภาพในการตำนะครับตรงนั้นนะครับอันดับต่อมาก็คือทางด้านนี้เลยนะฮะ โอ่งน้ำนะครับโอ่งแดงโอ่งแดงนะครับ โอ่งแดงนี้ก็จะเป็น โอ่งที่ใช้กันในอดีตมากเลยนะครับมีหลายขนาด โอ่งใบนี้ก็อาจจะตั้งไว้ตรงบริเวณที่คุณแม่อยู่ไฟนะย้อนมาที่อยู่ไฟนิดหนึ่งนะฮะ ระหว่างนั้นอาจจะ อาจจะไฟในไฟในในนี้มันอาจจะแรงไป ก็ตักน้ำเนี่ยครับเอาไปราด นะให้ไฟมันเบาลง หรือคุณแม่หิวน้ำ <coughs> ก็ตักน้ำขึ้นมาดื่มได้น้ำอันนี้ก็เป็นน้ำที่ดื่มได้ <coughs> แล้วก็ใช้ในการลดไฟลดไฟได้ นะครับเพราะว่าในอดีตนั้นน้ำท่าอุดมสมบูรณ์น้ำฝนตกลงมาเขาก็มีโอ่งไว้รองรับนะครับแทนที่จะเอาโอ่งมาหลายใบก็เอาโอ่งใบเดียวนะครับนะครับโอ่งนี้ก็เย็นนะครับมันจะมีรูพรุน เมื่อเราใส่น้ำลงไปแล้ว <coughs> น้ำจะระเหย น้ำจะระเหยนั้นถ้าเราปิดฝาน้ำจะระเหยออกทางฝาได้น้อยมันก็จะระเหยออกทางข้างมันซึมแล้วระเหยออกขณะที่ไอ้น้ำมันซึมแล้วระเหยออกนั้นมันก็พาความร้อนที่อยู่ในโอ่งนี้อยู่ในน้ำออกมาเพราะฉะนั้นน้ำในโอ่งนี้จะมีอุณหภูมิที่เย็นกว่าน้ำที่อยู่ด้านนอกนี้ต่างกันประมาณ สองถึงสาม องศา นะครับมันจะเย็นเพราะฉะนั้น บางทีผมก็มีโอ่งอยู่ใบนึงเหมือนกันครับตั้งเอาไว้ในที่ร่ม แล้วเวลาไปซื้อน้ำอัดลมหรือว่าน้ำเครื่องดื่มที่ต้องแช่เย็น ที่บ้านผมบางทีไม่ได้ใช้ตู้เย็นเอาไปแช่เอาไว้ในนี้เป็นอาทิตย์อาทิตย์ก็เย็นอยู่เอาขึ้นมากินได้นะครับเย็นชื่นใจนะครับเอามือล้วงลงไปนะครับล้างสะอาดแล้วล้วงลงไปเราไม่ได้กินน้ำในโอ่งเรากินน้ำที่เราแช่ไว้น้ำขวดหรือว่าน้ำกระป๋องที่เราแช่เอาไว้นะครับตรงนี้ย้อนกลับไปนิดนึงครับข้างในนี้นะครับ ก็อาจจะใส่เอาไว้เป็นลักษณะของวรรณคดีนะครับตรงนี้นะครับ วรรณคดีพื้นบ้านจำได้ไหมครับเรื่องสังทองนะฮะเรื่องสังทองที่ที่ทำไมฮะ ที่ออกมาแล้วก็เป็นหอยสังนะฮะแล้วก็เป็นตัวเด็กซ่อนอยู่ในนี้เรื่องสังทองนะครับแล้วก็เอา ฝาหอยสังเนี่ยมาตั้งเอาไว้นะเพื่อให้อ่าบางท่านที่จะมาเห็นมาเห็นปุ๊บเนี่ยก็ได้นึกถึงนะครับว่าอ๋อมันมีเรื่องของสังทองอยู่นะครับส่วนถาดอันนี้นะครับก็เป็นถาด นะถ้าเป็นถาดที่ เป็นเป็นอ่าเป็นเป็นพานทองเหลืองนะครับพานทองเหลือง ที่เด่นตรงนี้ก็คือพานทองเหลืองเนี่ยฉลุด้วยมือนะครับ ลายจะไม่ละเอียด ฉลุด้วยมือนะครับก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขวดนมขวดนี้ตะกร้าทั้งตะกร้าเลยเนี่ยนะครับ เป็นขวดนมฮะ เด็กยุคใหม่ก็ใช้ขวดนมนมผงนะครับ เลี้ยงดูก็ได้นมผงนะฮะ แต่ก่อนก็นมแม่นะครับ